สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ลง แปลงเพาะกล้าของเราครับ เราต้องมีใจสู้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะไป ปักดำ ให้ลูกค้าครับ เมื่อวานนี้วันที่สิบสองสิงหาคมหกห้าครับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ น้ำท่วมครับที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับวันนี้ก็ได้ ฤกษ์งามยามดีวันดีแล้วนะครับ จะไปปักดำให้ลูกค้าแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ปักดำไม่ได้ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาเอากล้าขึ้นรถนะครับ นะครับไปดูวิธี เอากล้าขึ้นรถกันนะครับท่านผู้ชม เราเพาะกล้าในถาดแบบนี้นะครับ ใช้กับรถดำนานะครับ ม้วนขึ้นไป เป็นชุดแรกแล้วนะครับ เจ้านี้ก็ประมาณสิบไร่นะครับ เจ้านี้ก็เจ็ดไร่นะครับ คิวปลูกก็ไล่ๆกันไปเลยนะครับ นะครับเรามาดูวิธี เอาก้าขึ้นรถนะครับเราก็จะม้วนๆเป็นแบบนี้นะครับ เก็บใส่ถาดไว้ ถาดละ สามม้วนสามม้วนแบบนี้นะครับ นี่ครับดูวิธีม้วนกล้าครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นข้าวกขหกนะครับ เราก็ม้วนไว้ สามม้วนสามม้วน ต่อหนึ่งถาดนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บขึ้นรถเลยนะครับ พร้อมที่จะนำไป ปักดำให้ลูกค้าครับ นะครับตรงนี้ก็เอาขึ้นเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ถาดของเราก็จะได้เก็บแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็สิบสามสิงหาคมหกห้าแล้วนะครับ ก็ ใกล้จะ หมดแล้วนะครับที่รับจ้างดำนาให้กับลูกค้านะครับ นะครับ เราก็ม้วนๆเป็นแบบนี้ก้าของเราก็เพาะเองนะครับท่านผู้ชม เพาะเองแล้วก็ไปปักดำให้ลูกค้าเองนะครับ เราเพาะได้สวยๆแบบนี้แหละครับ ดูรากครับ รากไม่มีดำไม่มีช้ำนะครับถ้าแบบนี้นะครับถ้าปักดำไป ประมาณเจ็ดวันนะครับ ติดสวยแน่นอนเลยนะครับสิบห้าวันนี้แต่กออย่างสวยๆเลยนะครับ ได้แบบนี้นะครับ กล้าพันธุ์ของเราก็อายุได้ สิบห้าวันนะครับเราจะนำไปปักดำให้ลูกค้านะครับ แต่เมื่อวานนี้ฝนตกหนักครับณวันนี้เขาก็ อายุได้สิบหกวันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตามปกติแล้วเราก็จะปักดำอายุสิบห้าวันนะครับ ข้าวพันธุ์ข้าวของเราที่จะ ไปปักดำให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็ไล่ๆกันมานะครับนี่ครับเราเพาะให้สวยๆเลยนะครับข้าวพันธุ์ข้าวของลูกค้าเราไปปักดำให้นะครับ หลังจากที่เราได้เรียงเรียงแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะยกขึ้นรถนะครับ นี่ครับเรียงในรถแบบนี้เลย นี่ครับจับมาเรียงเรียงแบบนี้เลยนะครับ อัดเป็นลำรถเลยนะครับ แล้วก็ นำไปที่นาของลูกค้าครับ นี่ครับไม่เหมือนประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นนี้เขาจะ ใช้ถาด รองมานะครับไม่ให้กล้าช้ำนะครับ แต่ของเรานี้ เรียงเรียงมาเลยนะครับเรียงเรียงแบบนี้เลยนะครับไม่ช้ำครับไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเพาะ มาอย่างดีเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะปักดำง่ายนะครับ ถ้าเพาะกล้าไม่ดี รากดำรากเสียก็ จะทำให้ปักดำยากครับ ก็มีหลายๆท่านถามว่าซื้อรถดำนามา รับจ้างดำนาอย่างเดียวกับ เพาะกล้าเองแล้วก็ปักดำเองแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ก็อยู่ ที่พื้นที่แหละครับท่านผู้ชม แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน ผมอยู่ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาก็ ส่วนใหญ่ก็จะเพาะกล้าเองแล้วก็ไปปักดำให้ลูกค้าเองเลยนะครับ นี่ผมก็เพาะกล้าเองแล้วก็ไปปักดำให้ลูกค้าเองนะครับ นี่ครับกล้าพันธุ์สวยๆเลยนะครับ ก็ตามคิวนะครับ ตามคิวไปเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะผิดคิวนิดนึงนะครับผิดคิวไปหนึ่งวันนะครับ เมื่อวานนี้สิบสองสิงหาคมหกห้าครับ เจอพิษของพายุมู่หลานเข้าไปก็ น้ำท่วมอย่างหนักครับ วันนี้ก็สิบสามสิงหาคมหกห้าก็ ไปดูที่นาของลูกค้าแล้วนะครับ ก็ปักดำได้แล้วก็จะไปปักดำวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่นำกล้าพันธุ์ขึ้นรถนะครับ ก็ม้วนๆแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม หลายๆท่านก็คงจะ ทราบกันแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมาชมคลิปนี้พร้อมกันเลย วิธีเพาะกล้าลงในถาดวิธีปักดำ แล้วก็ วิธี ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ การเพาะกล้าข้าวเกี่ยวกับรถดำนานะครับ ผมก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ ไป ดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะครับ นะครับกล้าพันธุ์ของเราก็ รากไม่ช้ำรากไม่ดำรากไม่เสียนะครับ ขาวๆแบบนี้นะครับ ปักดำง่ายครับถ้าเจอแบบนี้นะครับ ปักดำง่าย หัวปักดำจิกลงทุกต้นเลยนะครับทุกครั้งเลยถ้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าการปักดำจะมีปัญหานะครับ เพราะเราก็เพาะกล้าเองแล้วก็ปักดำเองนะครับ สิบหนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมา ช่วยกัน นำกล้าพันธุ์ข้าว ขึ้นรถ ด้วยวิธีม้วนๆแบบนี้นะครับแล้วก็นำมาเรียงในรถแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ